ถ้าวันนี้ผมอยากชวนคุณนึกถึงอาชีพในวงการไอทีของพวกเรานะครับ คุณผู้ชมอาจจะนึกไปถึงอาชีพที่เป็นภาพจำก็ได้ อย่างโปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ เขียนโค้ด หรือว่าวิศวกรคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกถึงอาชีพสุดแปลกที่ฟังแล้ว ฮะ มันมีอาชีพนี้อยู่จริงๆเหรอเนี่ย beartai Originals ขอเสนอ ห้า อาชีพสุดแปลกวงการไอทีที่คุณฟังแล้ว คาดไม่ถึงว่ามีอยู่จริง อาชีพสุดแปลกแรกเลยนะครับ ก็คืออาชีพนักสืบครับอืมไม่ใช่นักสืบพันทิป แล้วก็ไม่ใช่นักสืบธรรมดาทั่วไปด้วย แต่หมายถึงนักสืบข้อมูล ภาษาอังกฤษนิยามคำว่า Data Detective ว้าว อาชีพนี้นะครับเขามีหน้าที่ต้องตรวจสอบข้อมูลองค์กรทั่วทั้งบริษัทเลย ทั้งที่ผ่าน Internet of Things ด้วย ไอ โอ ที อุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ หรือการเก็บข้อมูลอื่นๆ ที่จะมีมาถึงข้อมูลมหาศาล ก็เรียกได้ว่าเป็นการตรวจสอบ Big Data แล้วก็นำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาจัดเรียงนะครับ ทีนี้ครับพวกเขาจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเข้าด้วยกัน แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้ เพื่อจะสืบไปหาสิ่งที่คนเรายังไม่เคยรู้มาก่อนใน Big Data โอ้โห นี่เป็นการสืบเพื่อจะค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในนั้นเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่าสมกับอาชีพนักสืบจริงๆนะครับ แล้วก็งานนี้ไม่ได้สืบคนนะครับ แต่สืบข้อมูลนะจะเรียกว่าสืบค้นข้อมูลก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่งาน Search Engine นะ ปัจจุบันอาชีพนักสืบข้อมูลหรือ Data Detective ในไทยเรายังไม่มีตำแหน่งงานที่เปิดรับอยู่นะครับ แต่ที่ใกล้เคียงกับอาชีพนี้ในไทยก็คือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Scientist ไง แล้วก็นักวิเคราะห์ข้อมูลด้วยที่เรียกว่า Data Analyst นี่ในไทยเราก็รับอยู่หลายอัตราในหลากหลายบริษัทชั้นนำนะครับ อย่างบริษัทแนะนำการลงทุนในไทยอย่าง Finnomena ฮะ นี่ไม่ได้โฆษณานะ ได้ยินเข้ามา ก็คือเขามีตำแหน่งนี้แหละครับ Data Scientist ในบริษัทด้วยฮะทั้งนี้อาชีพใหม่มาแรงอย่าง Data Detective นักสืบข้อมูลนี่กำลังเป็นที่ต้องการในอนาคตเลยล่ะอ่ะ และถ้าคุณมองว่าอาชีพนักสืบข้อมูลยังแปลกไม่พอ มาฟังอาชีพต่อไปครับ อาชีพที่สอง Technology Evangelist ฮะ มันคืออะไรอะแปลตรงตัวเลย ผู้เผยแพร่ลัทธิทางเทคโนโลยี ฮะ ถูกเลย อาชีพนี้นะครับ เป็นกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบ มีใจรักเหลือเกินที่จะเผยแพร่เทคโนโลยีออกไปนะครับ นอกจากจะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีมาเป็นทุนแล้วนะครับ เขาจะต้องสื่อสารเก่งด้วย ก็คือเผยแพร่ลัทธิทางเทคโนโลยีที่ชื่นชอบออกไป ทำให้คนอยากจะใช้งานตามนะครับ เดี๋ยวนะ ต้องจัดครับ ไม่ต้องไปเสียดาย สมมุตินะครับ บริษัทซอฟต์แวร์เขาเพิ่งจะออกฟีเจอร์ใหม่ออกมา แม้ว่ามันจะดีมาก แต่คนไม่รู้จักก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามีฟีเจอร์นี้อยู่ในซอฟต์แวร์นั้น ฉะนั้นงานแบบนี้เหมาะกับพวกเขาเลยครับ Technology Evangelist นี่แหละทำหน้าที่เข้าไปเผยแพร่ลัทธิเทคโนโลยีใหม่ ให้คนสนใจอยากลองของใหม่ อยากใช้แพลตฟอร์ม อยากติดตามความสามารถของซอฟต์แวร์ อาชีพนี้ถือว่ามีเกียรติมากนะครับ เป็นอาชีพสำคัญของวงการไอที และที่แปลกใหม่ก็คืออะไรครับ นอกจากต้องมีข้อมูลด้านเทคโนโลยีมากพอแล้ว อาชีพนี้ยังต้องสื่อสารเป็นอ่าเพราะว่าพวกเขาจะต้องโน้มน้าวให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจเทคโนโลยีใหม่ของบริษัทเขานะครับ แล้วก็จะต้องใช้ตามกันด้วย อาชีพนี้แม้มีอยู่มากในบริษัทต่างประเทศอย่าง Apple ก็มีนะครับ Microsoft นี่มีตำแหน่งนี้เลย แล้วก็ในไทยเองแล้วก็มีอาชีพนี้แล้ว ที่ไหนล่ะ บริษัท ไลน์ Thailand มี หรือว่า เอส ซี บี TechX นี่เขามี Technology Evangelist ประกาศรับอยู่เลย เขาก็มองหาคนที่จะมาทำอาชีพนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพแห่งอนาคตอาชีพหนึ่งเลยนะ นั่งนึกๆเนี่ยจริงๆ ชีวิตผมหนุ่ยพงศ์สุขกับการใช้ ยี่สิบสี่ ปีในวงการ ไอ ที นี่ผมว่าผมเจอ Technology Evangelist กล่อมมาเยอะนะครับ เพราะอะไรครับ เขาจะอยู่ในประเภทที่อินกับบริษัทมากๆ อินกับความสามารถซอฟต์แวร์ตัวเองมากๆศรัทธาบูชาศาสดาของบริษัทมากๆ พอจะคุ้นๆไหมฮะบริษัทไหน
Wow, wow.
เอาละครับทีนี้เมื่อคนเราจะต้องทำงานร่วมกับ เอ ไอ มากขึ้น มากกว่าแต่ก่อนแน่นอนนะ เดี๋ยวนี้ปัญญาประดิษฐ์นี่เข้ามามีบทบาทในซอฟต์แวร์เยอะเหมือนกันนะครับ คุณคิดว่า เอ ไอ จะมาแทนที่มนุษย์ใช่ไหมครับ แต่อาชีพต่อไปนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เป็นอาชีพสุดแปลกอันดับที่ สาม ครับ ผู้จัดการประสานงานระหว่างมนุษย์และ เอ ไอ มีคำศัพท์ของตำแหน่งนี้ว่า Human Machine Teaming Manager โอ้ชื่ออาจจะฟังดูงงๆหน่อยเหมือนทีมฟุตบอลนะ แต่เป็นว่าเรื่องนี้เป็นอาชีพที่ทำหน้าที่ประสาน ประสานงานมนุษย์ ประสานงาน เอ ไอ ให้มาร่วมกันได้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน โอ้โห แถมยังต้องคอยสอน เอ ไอ ด้วยนะ สอนให้มนุษย์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นด้วย เอ ไอ สอนให้ เอ ไอ จดจำสิ่งที่มนุษย์สั่งได้ และทำงานร่วมกันได้ ตอนนี้นะครับ ไอ บี เอ็ม ฮะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ พูดถึงอาชีพนี้ในบทความแล้วนะครับ แล้วก็บริษัท ไอ ที อื่นๆเนี่ยเริ่มทยอยตามมาในเรื่องของอาชีพนี้ ทั้งนี้คนจะอยู่ในสายอาชีพนี้ได้ ไม่ใช่แค่ต้องมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่คุณจะต้องเชี่ยวชาญในด้านพฤติกรรมมนุษย์ แล้วก็มีความเข้าใจในระบบการโต้ตอบสื่อสารระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ และต้องมีใจรักนะครับ โอ้โห ทุกอาชีพเลยนะ ยังไงก็ต้องใจรักเป็นพื้นฐาน เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ สร้างระบบที่มนุษย์กับ เอ ไอ จะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น สำคัญนะอาชีพนี้ช่วยคุม เอ ไอ ไว้ไม่ให้มันครองโลกไง
Oh, hell no.
ล่าสุดตอนนี้นะครับ บริษัทชื่อว่า Elbit System เป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ด้านการป้องกันประเทศของชาติอิสราเอล สาขานี้อยู่ในออสเตรเลียนะครับ เขาบอกเลยมีคนที่เป็นผู้จัดการฝ่ายประสานงานระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรและ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห อาชีพนี้ไม่ไกลเกินฝันนะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผู้จัดการที่ทำงานประสานระหว่างคนกับ เอ ไอ ยังแปลกไม่พอ ลองไปดูอาชีพที่สี่ ที่ Google สหรัฐอเมริกาครับ เขาได้ว่าจ้างตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่านักปราชญ์ philosopher ไว้ ฮะ นักปราชญ์จริงเหรอ ไม่ใช่สินแสที่บริษัทไทยชอบจ้างไว้นะครับ แต่นักปราชญ์คนนี้ครับ ชื่อว่าเดมอน โฮโรวิช คนนี้เขาทำหน้าที่คอยดูแลการออกแบบภายในบริษัท Google ให้มีความเป็นมนุษยธรรมมากยิ่งขึ้น โอ้โห คือฝ่ายตรวจสอบจริยธรรมอะไรประมาณนั้น คำว่าจริยธรรมนี้หลากหลายนะครับ แต่อยากให้คุณผู้ชมลองนึกถึงโครงการ The Manhattan Project ก่อน โครงการนั้นในอดีตเนี่ยเป็นโครงการวิจัยนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการสำคัญของมวลมนุษยชาติ แต่กลับได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นระเบิดนิวเคลียร์ โอ้โห สูญเสียใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าไม่มีจริยธรรม ฉะนั้นนักปราชญ์ที่ Google มีหน้าที่ออกแบบระบบหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มีจริยธรรมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ความสามารถที่โปรแกรมทำได้อาจจะยิ่งใหญ่มากก็ได้ แต่มันอาจจะไปบดบังความเป็นมนุษย์ไป ฉะนั้นฟีเจอร์ความเป็นส่วนตัวต่างๆ Incognito Mode ที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับ อาจจะมาจากไอเดียของนักปราชญ์ก็ได้นะครับ ที่บอกว่าต้องมี Google มีตำแหน่งนี้ แต่ผมเชื่อว่า Facebook ไม่มี ส่วนอาชีพที่ห้า สุดท้ายความแปลกแหวกแนวในคลิปนี้นะครับ เรายังคงอยู่กันที่ Google เพราะว่าที่นี่เขามีตำแหน่งนี้ครับ <coughs> Chief Happiness Officer โอ้โห แปลดีกว่า Chief หัวหน้าใหญ่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความสุข โอ้โห เขาคนนี้นะครับ มีตัวตนจริงชื่อว่าโคโค่ฟัตเทิลเขาก็มีข้อมูลลงไว้ใน LinkedIn นะครับ เครือข่ายสังคมของคนทำงานเนี่ย เขาบอกเลย ผมทำงานตำแหน่งนี้ที่ Google มากว่า สิบสาม ปีแล้วนะครับ สิบสาม ปีนะครับ เขามีตำแหน่งนี้มา หน้าที่ของอาชีพนี้ก็คือสร้างความสุขให้คนในองค์กร Google ครับคนใน Google นี่อาจจะเครียดไปก็ได้นะ เรื่องมากเรื่องงานใช่ไหม เพราะว่าต้องสร้างนวัตกรรมแข่งกันขยันเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ย เอาเป็นว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยนะ สร้างความรู้สึกมีความสุขขึ้นนอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีนะที่อาจจะเครียดไปหน่อย ลดลงแล้วก็ใส่เรื่องเบาสมองให้กับคนที่กำลังเครียดในบริษัท มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของพนักงานให้มีความสุขทั้งด้านจิตใจแล้วก็สภาวะการทำงาน โอ้ อาชีพนี้ฟังดูแปลกแต่เป็นอาชีพสำคัญนะครับ ไม่แพ้อาชีพอื่น ๆ เลย เพราะว่าคนสร้างความสุขกับคนอื่นได้เนี่ยจะสามารถสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีขึ้นนะคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองอาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะ แต่ตัวคุณสามารถสร้างบรรยากาศในที่ทำงานให้ดีขึ้นได้หรือเปล่า ฉะนั้นผลงานก็ออกมาในทางที่ดีถูกไหมครับ บริษัทนี้ก็ถือว่ามีการพัฒนามากขึ้น ทีนี้บริษัทในไทยฮะ ปัจจุบันนี้มีตั้งตำแหน่งนี้เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ใหญ่ด้านบริหารความสุขเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแบรนด์ซาลาเปาฟีนิกลาวามี หรือว่า Chief Happiness Officer ที่ ดี แท็ก นี่เครือข่ายโทรศัพท์นี่ก็มีองค์กรก็องค์กรอารมณ์ดีอยู่แล้ว แต่งตั้งมาสคอตของตัวเอง ชื่อว่าน้องตัวดีมาเป็น Chief Happiness Officer ตำแหน่งนี้นะครับ แต่แท้จริงแล้วก็มีคน run อยู่เบื้องหลังมาสคอตนี้อีกทีนั่นเองครับ อาชีพทั้ง ห้า ที่กล่าวมาในคลิปนี้นะครับ ก็ถือเป็นอาชีพแปลกที่มีอยู่จริงในวงการไอทีของพวกเรานะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ แบไต๋เราเคยนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับบริษัทสายเทคที่ไล่คนออกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับในช่วงเวลานี้ เอาจริงๆ คลิปนั้นเนี่ยเราได้สอดแทรกไปว่าหากคุณมีทักษะนี้ในอนาคตก็จะไปได้ นั่นคือ resilience skill นะครับ ทักษะยืดหยุ่นนี่ต้องถือว่าอาชีพที่แนะนำกันในครั้งนี้เนี่ยใช้ทักษะเหล่านั้นนะครับเป็นทักษะที่นำพาเข้าสู่อนาคต ฉะนั้นใครก็ตามที่ยังรู้สึกกังวลอยู่ เมื่อเห็นสถานการณ์ว่าบริษัทสายเทคกำลังเรียกว่าขาลงแล้วก็ปลดคนออกเนี่ยอย่าหมดหวังนะครับ ผมมั่นใจว่านี่คือการย่อตัวไปสู่ก้าวสำคัญในอนาคตที่ดียิ่งขึ้น ยังไงตำแหน่งงานต่างๆที่ว่าไปหากบริษัทของคุณไม่ได้เซตตำแหน่งนี้ไว้ให้นะครับ แต่เราก็เอาคุณสมบัติเหล่านั้นมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็น Chief Happiness Officer นะหรือจะเป็น Tech Evangelist ใช่ไหมนี่การเผยแพร่การพัฒนาความรู้สู่ผู้คนนี่ขอให้โปรแกรมเมอร์ขอให้คนที่อยู่ในสายเทคจริง ๆ ที่ปกติไม่ค่อยพูดคุยกับคนเนี่ยฝึกพูดนะครับ จะได้เพิ่มทักษะในการสื่อสารได้โดยง่าย และนั่นแหละจะผลักดันเราสู่อนาคตที่สดใสนั่นเองฮ่า อ้าวช่างภาพคนนี้ทำไมยังถ่ายอยู่ล่ะ อ๋อ มีทักษะอนาคต <laughs> คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ